ทานซูชิโร่กันนะคะ ซูชิโร่มาแล้วจานแรกนะคะ กุ้งกับอะโวคาโด ซีฟู้ดมายองเนส ไข่กุ้งน่ากินมากเลย สองจาน มาแล้ว มิโซะซุปนี่เป็นปลามากุโระ นะฮะ
アナゴ。
อานาโงะ ต่อไปไข่ปลา อะไร ปู ปลา มาแล้วอะไรเอ่ย นี่อะไรอ่ะ
うん、数の子。さつまいぶて。กินสิ
อันนี้เป็นซีซ่าสลัด ปลาหมึก อันนี้เป็นปลาหมึกสด แน่ๆอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
สั่งพิเศษด้วย โตะกับตะกวงนะคะ
ไม่มีก็ไว้เนี่ย
สีขาวนี่คือไม่ใส่วาซาบินะคะ ถ้าเป็นสีนี้ก็คือใส่วาซาบิ วันนี้กินไปสิบเจ็ด สิบเจ็ด ถ้วยนะคะ อิ่มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกัน คนรอคิวกันอีกเยอะเลย แว่นอิ่มตัวกลมเลยนะคะ <laughs> วันนี้แหม่มเลี้ยงนะคะ แหม่มเลี้ยงเพราะว่า แหม่มไม่ได้ไปจ่ายกับข้าวหลายวัน เพราะว่าใช้ผัก ในสวนนะคะ ที่ปลูกอะค่ะ ใช้ผักในสวนแล้วก็ของเก่าที่มีอยู่ในตู้เย็นทำกับข้าวนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในงบยังไม่เกินงบนะคะ กลับบ้านกันค่ะ วันหลังเดี๋ยวจะพาไปทาน ร้านอะไรดีเอ่ย อันนี้ร้านอะไรเอ่ย อันนี้ร้านสเต็ก
ทีนี้
ฮะ <laughs> ร้านสเต็กแล้วมีร้านอะไรอีกไหมแถวนี้
ชนบทไม่มี
ชนบทไม่มีนะคะ <laughs> พี่แว่นบอกชนบทไม่มี อันนี้